สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nonstop Travel วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับ 10 ที่พักเด็ดในนครนายกที่ทั้งสวย บรรยากาศดี เหมาะกับการพักผ่อนแบบชิลๆใกล้กรุงเทพไม่ว่าจะมากับเพื่อน ครอบครัว หรือคู่รัก รับรองว่าตอบโจทย์ทุกสไตล์แน่นอนครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่องและกดไลค์คลิปนี้ เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆจากเรา พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ 1. At Rice Resort Nakhon Nayok เป็นรีสอร์ท3ดาวสไตล์โมเดิร์นตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและวิวภูเขาสวยงาม มีห้องพักหลากหลายประเภท ทั้งห้องคู่รักและห้องครอบครัว พร้อมบรรยากาศอบอุ่นและผ่อนคลาย พร้อมบริการอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์ที่มีเมนูทั้งไทยและนานาชาติ รวมถึงคาเฟ่และร้านอาหารภายในรีสอร์ท รีสอร์ทมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งกว้างขวาง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอย่างสปาผ่อนคลาย จักรยานให้เช่าสำหรับปั่นชมวิวรอบรีสอร์ท และลานกลางแจ้งสำหรับจัดงานต่างๆ ทำเลตั้งอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมเช่น น้ำตกวังตะไคร้ น้ำตกนางรอง และเขื่อนขุนด่านปราการชล ผู้เข้าพักชื่นชอบบรรยากาศเงียบสงบ ห้องพักกว้างและสะอาด รวมถึงสระว่ายน้ำที่สวยงามและพนักงานที่ให้บริการอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง ราคาห้องเริ่มต้น 2,000 ต่อคืน คะแนนรีวิวจาก Agoda 8.9 เต็ม 10 หรือดีเยี่ยม 2. เรนเดียร์พาร์ครีสอร์ท เป็นรีสอร์ทระดับ4ดาวสไตล์ไทยโมเดิร์นคลาสสิกตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติร่มรื่น มีห้องพักหลากหลายแบบตอบโจทย์ทั้งคู่รักครอบครัวและหมู่คณะ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่นเครื่องอับอากาศ ทีวี ตู้เย็น และ Wi-Fi ฟรี บริการอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์นานาชาติ มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งแยกโซนผู้ใหญ่และเด็ก พร้อมสไลเดอร์เพิ่มความสนุกสำหรับเด็กๆ กิจกรรมมากมายเช่น พายเรือแคนู ขี่ม้า เดินเขา สนามเทนนิส สนามบาสเกตบอล คาราโอเกะ และสนามเด็กเล่น ทำเลตั้งอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมเช่น อ่างเก็บน้ำทรายทอง อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ น้ำตกทรายทอง น้ำตกสาริกา สะดวกสำหรับการผจญภัยในธรรมชาติ ผู้เข้าพักชื่นชมบรรยากาศเงียบสงบ ห้องพักกว้างสะอาด และบริการที่อบอุ่นเป็นกันเอง ราคาห้องเริ่มต้น 2,000 ต่อคืน คะแนนรีวิวจาก Agoda 8.2 เต็ม 10 หรือดีเยี่ยม 3. ภูมนตรา รีสอร์ท รีสอร์ทระดับ 3 ดาวตกแต่งในสไตล์ธรรมชาติที่เรียบง่ายและอบอุ่น ล้อมรอบด้วยสวนไม้เขียวขจี ให้บรรยากาศสงบและผ่อนคลาย มีห้องพักหลายแบบตอบโจทย์ทั้งคู่รัก ครอบครัวและหมู่คณะ ที่ต้องการพื้นที่กว้างขวางสำหรับจัดกิจกรรมสันทนาการ พร้อมบริการอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์ภายในรีสอร์ทยังมีคาเฟ่และร้านอาหารที่เสิร์ฟเมนูสดใหม่ตลอดวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรม มีกิจกรรมอย่างการปั่นจักรยาน พายเรือ ATV ล่องแก่ง เพนบอล และเดินชมสวนธรรมชาติรอบรีสอร์ท ติดลำธารแก่ง3ชั้นให้เล่นน้ำ และมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งขนาดใหญ่ ให้ได้ผ่อนคลาย ทำเลตั้งอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของนครนายก เช่น แก่ง3ชั้น น้ำตกวังตะไคร้ น้ำตกนางรอง และเขื่อนขุนด่านปราการชล ผู้เข้าพักชื่นชมบรรยากาศสงบ ร่มรื่น ห้องพักสะอาด และราคาห้องเริ่มต้น 2,500 ต่อคืน คะแนนรีวิวจาก Agoda 8.9 เต็ม 10 หรือดีเยี่ยม 4. เดอะ ชะมวง ฟอเรสต์ รีสอร์ท รีสอร์ทระดับ 3 ดาวชื่อดังของนครนายก ตกแต่งสไตล์ธรรมชาติและบูติก เน้นบรรยากาศเงียบสงบท่ามกลางป่าไม้ ลำธารและภูเขาที่เขียวขจี มีห้องพักหลากหลายแบบทั้งแบบบ้านเป็นหลังและเต็นท์โดม เหมาะสำหรับคู่รัก ครอบครัวและหมู่คณะ บริการอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์พร้อมคาเฟ่ร้านอาหารในรีสอร์ทที่เสิร์ฟเมนูท้องถิ่นและอาหารนานาชาติ ผู้ที่ไม่ได้เข้าพักก็สามารถมาใช้บริการได้ มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งขนาดกว้างขวาง และกิจกรรมเดินป่า ดูนกศึกษาธรรมชาติในสวนป่ารอบรีสอร์ท และมีบ่อปลาคราฟขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติสำคัญ เช่น น้ำตก และอุทยานแห่งชาติของนครนายก ผู้เข้าพักชมบรรยากาศร่มรื่น สงบ ห้องพักสะอาด อาหารอร่อย และบริการเป็นกันเอง ราคาห้องเริ่มต้น 2,000 ต่อคืน คะแนนรีวิวจาก Agoda 9.0 เต็ม 10 หรือยอดเยี่ยม 5. ราวินโฮม ที่พักสไตล์ boutique hotel ระดับ 3 ดาวที่เน้นการตกแต่งเรียบง่ายทันสมัย โดดเด่นด้วยบรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้าน ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัว เหมาะสำหรับคู่รักครอบครัวและกลุ่มเพื่อน ห้องพักมีหลายแบบตั้งแต่ห้องดีลักซ์ ห้องสวีท จนถึงห้องแบบครอบครัวที่กว้างขวางจุได้ถึง 20 คน มีบริการอาหารเช้า และมีคาเฟ่และร้านอาหารเล็กๆ ในพื้นที่พร้อมวิวพาโนรามาของเขาใหญ่ ให้บริการเครื่องดื่มและของว่าง มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งขนาดเล็ก เหมาะสำหรับการพักผ่อนและพื้นที่สวนสำหรับเดินเล่น ใกล้แหล่งท่องเที่ยวสำคัญเช่น อ่างเก็บน้ำวังบอนและอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ รีวิวจากผู้เข้าพักส่วนใหญ่ชื่นชมบรรยากาศอบอุ่น ห้องพักสะอาดและเงียบพร้อมวิวที่สวยงาม ราคาห้องเริ่มต้น 2,500 ต่อคืน คะแนนรีวิวจาก Agoda 8.4 เต็ม 10 หรือดีเยี่ยม 6. ระเบียงไพร แวลลีย์ รีสอร์ทระดับ 3 ดาวตกแต่งในสไตล์ธรรมชาติ ที่ซ่อนตัวอยู่ในชายขอบของเขาใหญ่ เหมือนบ้านน้อยอยู่ในท่ามกลางป่าใหญ่ เน้นความอบอุ่นและเรียบง่าย มีลำธารไหลผ่านกลางรีสอร์ทและน้ำตกคลองตาอินอยู่ด้านหลัง สามารถลงเล่นน้ำคลายร้อนได้ พร้อมจุดกางเต็นท์กลางแจ้งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการพักผ่อนแบบใกล้ชิดธรรมชาติ มีห้องพักหลากหลายแบบทั้งแบบคู่รักและกลุ่มเพื่อน ครอบครัว พร้อมบริการอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์และร้านอาหารในรีสอร์ทที่เสิร์ฟเมนูสดใหม่ มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งขนาดพอเหมาะสำหรับการพักผ่อนและคลายร้อน รวมถึงกิจกรรมเดินป่าศึกษาธรรมชาติเส้นทางไปน้ำตกคลองตาอิน หรือเดินไปถ่ายรูปที่อ่างเก็บน้ำทรายทอง ใกล้แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของนครนายก อ่างเก็บน้ำทรายทอง อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ น้ำตกทรายทอง น้ำตกสาริกา ผู้เข้าพักชื่นชมบรรยากาศสงบ ร่มรื่น ห้องพักสะอาด พร้อมบริการเป็นกันเอง ราคาห้องเริ่มต้น 2,500 ต่อคืน คะแนนรีวิวจาก Agoda 8.4 เต็ม 10 หรือดีเยี่ยม 7. มะขาม ฟอเรสต์ รีสอร์ท รีสอร์ทระดับ 3 ดาวริมลำธารที่ตกแต่งในสไตล์ธรรมชาติและบูติก เน้นบรรยากาศสงบ ร่มรื่น และใกล้ชิดธรรมชาติอย่างแท้จริง ภายในรีสอร์ทมีห้องพักหลายแบบ ที่เหมาะสำหรับคู่รักครอบครัวและหมู่คณะ พร้อมบริการอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งขนาดพอเหมาะสำหรับการพักผ่อนและคลายร้อน รวมถึงกิจกรรมศึกษาธรรมชาติรอบพื้นที่รีสอร์ท ทำเลตั้งอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติสำคัญ เช่น น้ำตกวังตะไคร้และเขื่อนขุนด่าน ผู้เข้าพักส่วนใหญ่ชื่นชมบรรยากาศที่เงียบสงบ ห้องพักสะอาด และบริการที่เป็นมิตรอย่างอบอุ่น ราคาห้องเริ่มต้น 1,000 ต่อคืน คะแนนรีวิวจาก Agoda 7.8 เต็ม 10 8. วิลล่าปานาไล รีสอร์ท 3 ดาวในนครนายก ตกแต่งสไตล์บูติกผสมธรรมชาติ เน้นการออกแบบที่พิถีพิถัน มีห้องพักให้เลือกหลายแบบ เช่น วิลล่า 4 ห้องนอน Signature Cabin พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว Family Cabin รวมถึงห้องพักมาตรฐาน รองรับทั้งคู่รักครอบครัวและกลุ่มหมู่คณะ Guest House บริการอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์พร้อมบาร์และร้านอาหาร มีสปา ซาวน่าสระว่ายน้ำกลางแจ้ง และบรรยากาศรอบที่ร่มรื่นแวดล้อมด้วยสวน สะดวกสำหรับกิจกรรมผ่อนคลายเช่นการปั่นจักรยาน พายเรือที่บึงใกล้เคียง และมีสวนยอดนิยมให้เดินเล่น ตั้งอยู่สงบห่างจากถนนหลัก แต่ใกล้เขื่อนคลองโบดและเขาใหญ่ ผู้เข้าพักชมว่าเป็นรีสอร์ทที่ออกแบบดี ห้องพักกว้าง สะอาด บรรยากาศสงบ และพนักงานใส่ใจในรายละเอียด ราคาห้องเริ่มต้น 2,600 ต่อคืน คะแนนรีวิวจาก Agoda 9.0 เต็ม 10 หรือยอดเยี่ยม 9. The Forest Home Resort รีสอร์ทระดับ 3 ดาวสไตล์บูติกธรรมชาติที่สงบ ร่มรื่น เหมาะกับผู้ที่ต้องการพักผ่อนท่ามกลางสีเขียวของต้นไม้และวิวภูเขา รอบรีสอร์ทมีห้องพักหลายรูปแบบตั้งแต่ Deluxe Room บ้าน 2 ห้องนอน บ้าน 3 ห้องนอน จนถึง poolside ที่มีห้องนั่งเล่น รวมถึงรองรับหมู่คณะได้ดี มีบริการอาหารเช้า มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งพร้อมสปา และพื้นที่สวนหย่อมให้พักผ่อน อยู่ใกล้น้ำตกวังตะไคร้ เขื่อนขุนด่านปราการชล และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ผู้เข้าพักรีวิวว่า ห้องใหญ่สะอาด พนักงานดูแลดี มีสวนสวย พร้อมรับชมวิวธรรมชาติได้เต็มตา ราคาห้องเริ่มต้น 2,600 ต่อคืน คะแนนรีวิวจาก Agoda 6.8 เต็ม 10 หรือดี 10. Royal Hills Golf and Spa Resort รีสอร์ทระดับ 3-4 ดาวผสานความหรูหรากับบรรยากาศธรรมชาติริมขอบอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ โดดเด่นด้วยห้องพักหลากหลายสไตล์เช่น Deluxe ห้องพักติดวิว บ้านพักวิวเขาหรือวิวสนามกอล์ฟ ตอบโจทย์คู่รักครอบครัวหรือหมู่คณะ พร้อมบริการอาหารเช้า ทานได้ทั้งแบบ continental และอาหารนานาชาติ มีทั้งร้านอาหาร คาเฟ่และมินิมาร์ทในพื้นที่ มีสระว่ายน้ำในร่มและกลางแจ้ง ฟิตเนสซาวน่า ห้องเกม รวมถึงกิจกรรมยอดนิยมอย่างสนามกอล์ฟระดับแชมเปี้ยน 18 หลุม พายเรือคายัก ขี่จักรยาน เดินป่า และเส้นทางเดินธรรมชาติโดยรอบ ทำเลห่างกรุงเทพเพียงชั่วโมงเดียวเหมาะกับการมาพักผ่อนเต็มวันอย่างแท้จริง ผู้เข้าพักส่วนใหญ่ชื่นชมวิวภูเขาและสนามกอล์ฟ ห้องพักสะอาด บริการประทับใจ ราคาห้องเริ่มต้น 2,200 ต่อคืน คะแนนรีวิวจาก Agoda 8.3 เต็ม 10 หรือดีเยี่ยม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ หวังว่า 10 ที่พักในนครนายกที่เราแนะนำจะช่วยให้การเลือกที่พักของคุณง่ายขึ้น และสนุกกับการพักผ่อนมากขึ้นนะครับ และสามารถกดเช็คราคาหรือจองที่พักใต้คลิปนี้ได้เลยครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Nonstop Travel เพื่อไม่พลาดทุกคลิปดีๆ ที่เราจะเอามาฝากกันอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ